เรื่อง พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ตอน นิรมานกายเพื่อโปรดสัตว์
โลกธาตุต่างๆในตรีสหัสมหาสหัสโลกธาตุอนันตจักรวาลเพราะเหตุผลปัจจัยของแต่ละสรรพสัตว์ไม่เหมือนกันวิธีการที่จะช่วยให้หลุดพ้นก็ย่อมต้องต่างกันไปด้วย พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์มีเมตตากรุณาสงสารสรรพสัตว์ได้แบ่งกายไปนับแสนแสนลักษณะ เพื่อมาสั่งสอนและช่วยเหลือสรรพสัตว์ประเภทต่างๆ หากมีสรรพสัตว์ที่ควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของพระพุทธเจ้าพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ก็จะปรากฏกายของพระพุทธเจ้าเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้นหากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของพระปัจเจกพุทธเจ้าก็จะปรากฏกายของพระปัจเจกพุทธเจ้าเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของพระสาวกก็จะปรากฏกายของพระสาวกเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของราชาแห่งพรหมก็จะปรากฏกายของราชาแห่งพรหมเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายขององค์อินก็จะปรากฏกายขององค์อินเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของจอมก็จะปรากฏกายของจอมเทพเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของท้าวมเหสวนก็จะปรากฏกายของท้าวมเหสวนเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของขุนพล ก็จะปรากฏกายของขุนพลเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของท้าวกุเวน ก็จะปรากฏกายของท้าวกุเวนเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของเจ้าเมืองก็จะปรากฏกายของเจ้าเมืองเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของผู้อาวุโส ก็จะปรากฏกายของผู้อาวุโสเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของบัณฑิตก็จะปรากฏกายของบัณฑิตเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของพราหมณ์ก็จะปรากฏกายของพราหมณ์เพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาก็จะปรากฏกายของภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของสตรีผู้เป็นภริยาของผู้อาวุโสบัณฑิตขุนนางพราหมณ์ก็จะปรากฏกายของสตรีผู้เป็นภริยาเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้นหากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของเด็กชายและเด็กหญิงก็จะปรากฏกายของเด็กชายเด็กหญิงเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของเทพ นาค คนธรรพ์ ครุฑ อสูร กินนร มโหราคะ กับทั้งมนุษย์และอมนุษย์ทั้งปวง ก็จะปรากฏกายประเภทต่างๆ เพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของวัชรเทพ ก็จะปรากฏกายของวัชรเทพ เพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น
พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์มีความดีงามอย่างนี้ สามารถใช้รูปกายต่างๆเพื่อโปรดสรรพสัตว์ในโลกธาตุดินแดนทั้งปวง ดังนั้นพวกเธอทั้งหลายจึงควรบูชาด้วยความตั้งมั่น พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์สามารถประทานความไม่มีภัยเป็นทานแก่หมู่สัตว์ที่ตกอยู่ในภัยอันตรายได้ ดังนั้นจึงยกย่องพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ว่าพระผู้ประทานความไม่มีภัย
ข้าแต่พระพุทธองค์บัดนี้ข้าพระองค์ควรบูชาพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ข้าแต่พระโพธิสัตว์ผู้ประเสริฐ ขอท่านจงสงสารข้าพเจ้าทั้งหลายโปรดรับสร้อยสังวาลเส้นนี้ด้วยเถิด
เธอพึงสงสารอัศยมติโพธิสัตว์และพุทธบริษัททั้งสี่เทพนาคและสัตว์ทุกภพภูมิรับเอาสร้อยสังวาลนี้ไปเถิดพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์เพียบพร้อมด้วยกุศลบารมีทุกประการสามารถเป็นที่พึ่งเวลาที่สรรพสัตว์เป็นทุกข์ทรมานแม้เผชิญกับอันตรายร้ายแรงเกือบถึงชีวิตก็ยังเป็นที่พึ่งได้ ท่านเป็นประดุจบิดาผู้เมตตาบุตรหรือสรรพสัตว์ทั้งปวง พระบารมีก็ยิ่งใหญ่ไพศาลไม่มีขอบเขตประมาณเหมือนห้วงมหาสมุทรพวกเธอควรน้อมศีรษะกราบไหว้พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์เป็นอย่างยิ่ง